สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับกลับมาพบกับเซลล์ตุ๊กกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับเซลล์ตุ๊กก็จะพามาชม Hilux Revo นะครับ Model Year สองพันยี่สิบ ตัว Minor Change เนี่ยแต่ว่ารถคันนี้นะครับจะเป็นแนวสไตล์อ่ารถขนส่งเชิงพาณิชย์นะครับซึ่งเป็นกระบะตอนเดียวนะครับคันนี้จะเป็นรถของคุณลูกค้าผมที่ทำการสั่งจองรถมานะครับแล้วก็รถคันนี้ผมได้มีทำการแถมในเรื่องของหลังคาทึบให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับผม แต่เดี๋ยววันนี้ ไฟแนนซ์ลูกค้าผ่านแล้ว แล้วรถจัดสรรมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาชมในเรื่องของสเปคคร่าวๆเบื้องต้น ของกระบะตอนเดียวรุ่น สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดา หก สปีดก่อนนะครับว่ารถ standard เดิมๆจากโรงงานเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างแล้วก็หลังจากนี้ผมก็จะทำการสั่งติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมแล้วก็นำไปติดตั้งหลังคาตู้ทึบแล้วก็ส่งมอบไปกับคุณลูกค้านะครับผม เอาละ ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเซลล์ตุ๊กด้วยนะครับผม ทีนี้เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Hilux Revo นะครับ ตัว Model Year สองพันยี่สิบ เป็นรุ่นกระบะตอนเดียวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดานะครับ ซึ่งราคาค่าตัวของคันนี้นะครับอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทแต่ว่าถ้าเป็นสีขาวแบบคันนี้นะครับราคาจะลดลงไป เจ็ดพัน บาทเท่ากับว่า รถคันสีขาวจะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่ารถ standard เดิมๆจากโรงงานเนี่ยในรุ่น ตอนเดียว สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดาเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะเรามาเริ่มตรงดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ภายนอกตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ย ต้องบอกได้เลยว่าถ้าเทียบกับตัวก่อน Minor Change นะครับ ตรงนี้เขาได้เปลี่ยนในเรื่องของหน้าตาให้มันดูหล่อเหลามากยิ่งขึ้น ถ้าเมื่อเทียบกับตัวรุ่นก่อน Minor Change ซึ่งตัวนั้นเนี่ยก่อน Minor Change ในในตัวกระบะตอนเดียวเนี่ยหน้าตาจะเป็นหน้าตาแบบ ตัว Hilux Revo ตอนเปิดตัวมาใหม่ๆเลยตอนโฉมแรกเจนแรกเลย นะครับจะยังไม่ได้หน้าหล่อทีนี้ลูกค้า ที่ออกกระบะตอนเดียวไปใช้งานในเรื่องของเชิงพาณิชย์เนี่ยแต่ว่าอยากได้หน้าหล่อก็ต้องเสียตังค์ไปแปลงหน้ากัน แต่พอมาโฉม Model Year สองพันยี่สิบ นะครับทาง Toyota เขาได้จัดการจัดแจง ใส่ หน้าหล่อมาให้เลยนะครับ ซึ่งหน้าตัวนี้ก็คือจะเป็นหน้า เหมือนกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียว Smart Cab หรือตัว Double Cab สี่ประตู ก็ได้หน้าตาแบบนี้เหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเตี้ยหรือจะสูงนะครับ อันนี้เป็น pattern เดียวกันละ แต่จะแตกต่างกันแค่ในรุ่น Rocco ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาจะได้เป็นตัวดีไซน์ด้านหน้าโดยเฉพาะรุ่นของเขา นะครับ ในส่วนของไฟหน้าก็ยังเป็นไฟหน้าตัว หลอดฮาโลเจนนะครับ เป็นโคมแบบ multi-reflector อยู่ ยังไม่ใช่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเปลี่ยนเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ เหมือนตัวรุ่นยกสูง ก็สามารถสั่งได้นะครับ ก็คือไฟเปลี่ยนไฟคู่หน้าชุดหนึ่งเนี่ยจะราคาอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท โดยประมาณรวมติดตั้ง นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ส่วนไฟตัดหมอกเนี่ยก็ยังไม่มีมาให้จากโรงงานนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็สามารถสั่งในเรื่องของอุปกรณ์ accessory ตกแต่งแท้ของทาง Toyota ติดตั้งเพิ่มเติมได้ครับ ราคาก็อยู่ประมาณ ห้าพันถึงหกพัน บาท โดยประมาณและเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้วย นะครับ ตัวกระจังหน้า ในส่วนของตัวกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำเป็นสีดำด้านหมดเลยนะครับ ตัดด้วยโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่โครเมียมนะครับ ก็ถือว่าหน้าตาเนี่ยถ้ามองจากมุมตรงเนี่ยก็ถือว่าหน้าตาดูหล่อเหลามากยิ่งขึ้น นะครับในโฉมนี้ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องของตัวเครื่องยนต์กัน นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของรายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ รหัสเครื่องยนต์ สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับผมพละกำลังสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แต่ทีนี้ในเรื่องของแรงบิดจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นเกียร์ธรรมดา พอเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดเนี่ย แรงบิดของเขาจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ที่รอบ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบถึง สองพันแปดร้อย รอบนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หก สปีดเนี่ย แรงบิดสูงสุดเขาจะเพิ่มมาเป็น สี่ร้อย นิวตันเมตร นะครับ ที่รอบ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพัน รอบต่อนาที นะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่างของเรื่องพละกำลังแรงบิด ทีนี้ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ของโฉม Model Year สองพันยี่สิบ นะครับเขาในรุ่น สองจุดสี่ นะ กระบะตอนเดียวเนี่ย เขาได้มีทำการ ปรับปรุงในเรื่องของระบบหัวฉีดเป็นแบบ ไอ อาร์ นะครับ ซึ่งหัวฉีด ของ ไอ อาร์ เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ ความอัจฉริยะมากขึ้น การฉีดจ่ายน้ำมันที่แม่นยำมากยิ่งขึ้น นะครับ ทีนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน แล้วก็การใช้ เชื้อเพลิงได้อย่างคุ้มค่านะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า ในรุ่นที่เป็น กระบะตอนเดียวเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับที่ไม่ใช่รุ่นที่เป็น สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ตัวนั้นเนี่ยจะยังไม่ใช่ ระบบหัวฉีดแบบ ไอ อาร์ นะครับตัวนั้นเนี่ยพละกำลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสามนิวตันเมตร แรงบิดเท่ากับเครื่อง สองจุดสี่ แต่ว่าช่วงของรอบนะครับ ตัวแรงบิดของเครื่อง สองจุดแปด ที่เป็นตัว ขับเคลื่อนสองล้อนะครับกระบะตอนเดียวเนี่ยแรงบิดเขาจะมาตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย รอบถึง สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นอ่า สองจุดแปด ตอนเดียว โฟร์ wheel อันนั้นเนี่ย พละกำลังสูงสุดของเขานะครับจะอยู่ที่สองร้อยสี่แรงม้า นะครับแรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบนิวตันเมตรที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบถึง สามพันสี่ร้อย รอบ เป็นเกียร์หกสปีด นะครับตัว โฟร์ wheel สองจุดแปด โฟร์ wheel ตอนเดียวเกียร์หกสปีดแต่ถ้าตัว สองจุดแปด ตอนเดียว ขับเคลื่อนสองล้อเป็นเกียร์ห้าสปีดนะครับ แต่ถ้า สองจุดสี่ นะครับกระบะตอนเดียวเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะหกสปีดทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัตินะครับผมอันนี้คือรายละเอียดนะ ลูกค้าสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับในเว็บไซต์ Toyota หรือโบชัวนะครับ ที่ศูนย์บริการ Toyota ใกล้บ้านคุณลูกค้านะครับผม เอาละอันนี้ก็คือรายละเอียดในเรื่องของตัว เครื่องยนต์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด ส่วนอื่นกันต่อนะครับผมป่ะ
เอาครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแรงบิด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรในเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับแรงบิด จะดีมากน้อยแค่ไหนเพราะว่า เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกียร์ เดินหน้าเกียร์หนึ่งนะครับแล้วก็ ปล่อยคลัตช์ปล่อยไหลเนี่ยขึ้นเนินดู ว่าพละกำลังแรงบิดสูงสุดของเขาเนี่ยจะไปได้ไหม นะครับนี่เนินข้างหน้าตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ไป นี้เหยียบคลัตช์นะครับ เข้าเกียร์ อ่าผมปล่อยคลัตช์แล้วนะครับผมอ่าให้ดู นี่ ผมปล่อยคลัตช์นะครับรถเดินหน้าและเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ผมไม่แตะคันเร่งนะครับผม นี่ครับปล่อยไหลขึ้นไปเลย รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย รอบนะครับ ส่งขึ้นเนิน โดยไม่ต้องแตะคันเร่งเลย นี่แหละครับแรงบิดสูงที่รอบต่ำของเครื่องยนต์ จี ดี ใน Hilux Revo ครับผม
เราไล่ด้านข้างมานะครับผมก็ ตัวล้อเนี่ย ล้อของคันนี้นะครับก็จะเป็นล้อกระทะนะครับขอบสิบห้านิ้ว นะครับผมซึ่ง ตัวล้อเนี่ย ลูกค้าท่านใดที่อยากจะไปเปลี่ยนเป็นล้อแม็กลายอื่นๆก็ได้ทำได้เช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเน้นใช้งานผมมองว่าก็ใช้เป็นล้อกระทะแบบนี้ไปก็ได้ นะครับ ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะอยู่บริเวณแก้มด้านข้างนะครับกระจกมองข้างนะครับก็คือปรับไฟฟ้าแต่ไม่ได้พับเก็บไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัว วัสดุฝาครอบก็จะเป็นชิ้นงานเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับผมดูแลรักษาง่าย มือจับประตูก็จะเป็นมือจับประตูสีดำด้านเช่นเดียวกัน นะครับ ด้านหลัง นะครับตัวกระบะ คันนี้ของลูกค้าผมเนี่ยคือสั่งในเรื่องของอยากได้หลังคาที่เป็น หลังคาทึบ นะครับสเปคก็สูงประมาณเมตรแปดสิบเซนวัดจากพื้นกระบะเพราะว่าลูกค้า เคสนี้นะครับเขานำรถไปในเรื่องของขนส่งในเรื่องของบรรทุกข้าวสาร นะครับ ก็ จัดแจงครับผมก็แถมในเรื่องของตัวหลังคาทึบให้ลูกค้าเต็มที่ก็แค่ จ่ายเงินดาวนะครับรายการแถมก็จะมีพวกติดตั้งกระบะไลเนอร์ให้กันชนท้ายกล้องบันทึกหน้า นะครับแล้วก็ชุดผ่อนแรงฝาท้ายแล้วก็หลังคาทึบสูงสเปคเมตรแปดสิบเซนพร้อม บุตะแกรงด้านข้างแล้วก็พื้นบุพื้นไม้นะครับด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบธรรมดานะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดอยากได้ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เหมือนตัวรุ่นยกสูงนะครับลูกค้าก็สามารถสั่งมาใส่ได้ครับคู่หนึ่งก็อยู่ประมาณ อ่าไม่เกิน เก้าพัน หนึ่งหมื่น บาทประมาณนี้ครับ สั่งจากศูนย์ได้เลย เต็มที่ลูกค้าสั่งไปก็ถอดเปลี่ยนได้ง่ายครับขันน็อตออกดึงปลั๊กเสียบปลั๊กใหม่แค่นั้นเองจบเลย นะครับ ตัวฝาท้าย ตัวนี้เนี่ยผมจะให้ดูเลยนะครับสเปคฝาท้ายเดิมโรงงานเนี่ยมันจะไม่มีตัวผ่อนแรงมาให้ แต่ทีเนี้ยคันเนี้ยผมแถมในเรื่องของตัวผ่อนแรงฝาท้ายให้กับคุณลูกค้านะครับผม ซึ่ง คันเนี้ยยังไม่ติดผ่อนแรงฝาท้ายเนี่ยถ้าผมใช้สองนิ้วเนี่ย ต้องเกร็งนิ้วแต่เกร็งนิ้วเต็มที่ก็แค่นี้ครับ ดันไม่ขึ้นเลย หนักจริงๆครับเรื่องของตัวฝาท้ายแต่ถ้าเกิดว่า เรามีการติดตั้งชุดผ่อนแรงฝาท้ายนะครับมันก็จะช่วยเบาแรงไปได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับก็ถือว่าเบาแรงไปได้พอสมควรล่ะ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอติดตั้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่า สองนิ้วเนี่ยมันปิดฝาท้ายได้เลย รายละเอียดคร่าวๆเนี่ยของตัวนี้นะครับภายนอกก็จะมีอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ในส่วนของภายในนะครับผมอ่าเริ่มกันที่แผงประตูด้านข้างกันก่อนอย่างที่ผมเรียนแจ้งเมื่อสักครู่นี้ครับก็คือตัวกระจกมองข้างเนี่ยมันจะปรับไฟฟ้าแต่ว่า พับเก็บ ด้วยมือนะครับจะไม่ได้พับเก็บไฟฟ้ากระจกหน้าต่างก็จะเป็น อ่าแบบอัตโนมัติเป็นแบบไฟฟ้านะครับผม อ่ามีปุ่มล็อกปลดล็อกรถ ตามปกติ ส่วนที่ที่ผมมองว่าในตัวกระบะตอนเดียวโฉมนี้ที่ผมมองว่าน่าสนใจก็คือในเรื่องของตัวหน้าจอครับผมเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะครับ อรองรับในเรื่องของบลูทูธนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม ยู เอส บี Flash Drive แล้วก็ระบบ อ่า Apple CarPlay Android Auto พวกนี้นะครับก็รองรับนะครับผม ข้อดีก็คือ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วก็เปิด Google Map นำทางแผนที่อะไรได้เลยนะครับถือว่าสะดวกเลยล่ะ
ระบบ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับในเครื่องเสียงของ Hilux Revo Minor Change Model Year สองพันยี่สิบ ซึ่งมีมาให้ทุกเกรดรุ่นเลยนะครับ ถ้าถามผมนะครับผมค่อนข้างชอบเพราะว่าเวลาเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของการบันทึกสถานที่ นะครับส่วนตัวไว้ แล้วก็การใช้งานค่อนข้างง่ายครับอย่างตอนนี้ สมมุติว่าผมอยากจะ เดินทางไปที่ทำงานของผม หรือบ้านนะครับก็จะมี แถบเมนูให้เราสามารถกดเลือกได้เลยถ้าเราต้องการให้ระบบเนี่ยนำทางเราไปที่จุดหมายที่เราต้องการ ยกตัวอย่างนะครับนี่เดี๋ยวผมลองไปที่ทำงาน
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนหมายเลข สามศูนย์หก เข้าสู่ซอยศรีอุดมทรัพย์
เนี่ยครับ ง่ายดายนะครับแค่ปลายนิ้วสัมผัส แล้วถ้าเกิดผมอยากจะยกเลิกผมก็แค่กด ยกเลิก แค่นี้เองครับ นี่แหละครับข้อดีของระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ที่มีอยู่ใน Hilux Revo Minor Change Model Year สองพันยี่สิบ ครับ
ส่วน เบาะเนี่ย มันก็จะเป็น หนังแบบ พี วี ซี นะครับ ก็ตามสไตล์รถ ส่งของครับผม ตรงพื้นนะครับก็จะบุเป็น ผ้ายางมาเลย นะครับตัวพื้น เพราะว่ารถสไตล์เชิงพาณิชย์เนี่ยก็ ต้องลุยๆนิดนึงครับ มันจะไม่เหมือนรถสไตล์ใช้งานส่วนบุคคลที่เขาจะบุเป็นพรม ตัวนี้เขาจะบุเป็นแบบลักษณะเหมือน เขาเรียกว่าผ้ายางพวกแผ่นยางผ้ายาง พี วี ซี อะไรพวกนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมเข้ามานั่งในห้องโดยสาร
ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็น แบบยูริเทนนะครับสามก้านไม่มีสวิตช์อะไรเพราะว่าผมมองว่า วัดจากเนี่ยครับ คืบเดียวเอง การที่ผมจะไปเพิ่มเสียงลดเสียงหรืออะไรเนี่ยมันระยะห่างไม่เยอะครับจาก พวงมาลัยไปที่ตัวเครื่องเสียง เพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่มีปุ่มมาให้ก็ไม่ยากครับก็ปรับเพิ่มลดเสียงอะไรตรงนี้ได้ ช่องชาร์จไฟก็มีมาให้นะครับ หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็ ในเรื่องของช่องเก็บของ มีทั้งด้านบนด้านล่างแต่ก็แต่ว่าตัวนี้จะไม่ใช่อ่า เป็นกล่อง cool box เหมือนพวกรุ่นที่เป็นรุ่น mid นะครับ พวกรุ่น mid พวก cab ตัวเตี้ยตัว mid สี่ประตูตัว mid ขึ้นไปอะไรพวกนี้เขาจะมีตัวนี้ที่เป็น cool box นะครับ โอเคแล้วก็ตรงใต้นี้ก็จะมีเรื่องของ ที่วางแก้วน้ำมาให้ ตัวมาตรวัดนะครับก็พื้นหลัง สีดำตัวหนังสือสีขาวตัวเข็มสีขาวนะครับ อ่านง่ายเข้าใจง่ายนะครับมองมอง ในเรื่องของเวลาเราขับรถแล้วเรามองเนี่ยก็สบายตาครับไม่ต้องเพ่งอะไรมากมาย ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยผมดูก่อนอ่าการปรับพวงมาลัย ขึ้นลง ขึ้นลงแต่เข้าออกไม่ได้นะครับได้แต่เฉพาะขึ้นลงอย่างเดียว ในรุ่นตอนเดียว โอเค กล่อง เก็บแว่นก็มีมาให้นะครับ ไฟในห้องโดยสาร ที่บังแดดไม่มีกระจกนะครับ อ่าฝั่งคนขับที่บังแดดมันก็ไม่มีกระจกเช่นเดียวกันแต่ว่าก็มีตัว ที่เสียบนามบัตรมาให้ ก็เป็นรถสไตล์เน้นใช้งานครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็คือมี แอร์แบ็ก สามตำแหน่งด้วยกัน นะครับก็มีที่พวงมาลัยหัวเข่าคนขับ แล้วก็ ผู้โดยสารตอนหน้าข้างคนขับรวมทั้งหมดเป็นสามลูก นะครับ ก็ผมมองว่ามัน เป็นรถที่ออปชันเนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ มีในเรื่องของเครื่องเสียงจอสัมผัสรองรับ Apple CarPlay Android Auto รองรับระบบบลูทูธ นะครับผมก็มองว่ามันก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เนี่ยครับเวลาเสียบแฟลชไดรฟ์หรือเสียบสายเชื่อมต่อโทรศัพท์ก็เสียบตรงช่องนี้ได้เลยนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้กระจกก็ตัดแสงแบบธรรมดาครับ คือต้องบอกว่าออปชันเนี่ยในตอนเดียวเขาอาจจะไม่เน้นอะไรมากครับเพราะว่ามันเป็นรถที่เน้นในเรื่องของการ ใช้งานเป็นหลัก เรื่องของขนส่งเชิงพาณิชย์ไม่ว่าจะ ออกรถไป ไปติดตั้งข้อไปติดตั้งหลังคาทึบ นะครับหรือว่า ช่วงนี้นะครับกระแสกำลังมาแรงเลยก็คือในเรื่องของธุรกิจที่เป็น
รถสไลด์ วันก่อนผมได้มีโอกาสไปดูงานนะครับเอากระบะตอนเดียวหรือเป็นกระบะแคปเนี่ยแหละครับของตัว Hilux Revo เนี่ย ไปทำเป็น รถสไลด์เพราะว่าจากที่ผมได้เคยไปสอบถามลูกค้าที่สั่ง Hilux Revo ไปทำรถสไลด์เนี่ยลูกค้าบอกว่า ต้นทุน ซื้อรถไปทำเนี่ยมันถูกกว่า เพราะว่าถ้าซื้อรถ หกล้อ ราคารถเปล่าๆก็ สูงกว่า กระบะพอสมควร แล้วในเรื่องของความสะดวกก็คือในเรื่องของเวลาเข้าไปในพื้นที่แคบอะไรพวกนี้ครับ รถที่เป็นสไตล์รถกระบะเนี่ยมันเข้าซอยเข้าที่แคบได้ดีกว่าที่เป็นรถสไตล์รถหกล้อ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีรถของลูกค้าที่สั่งทำรถสไลด์นะครับเดี๋ยวรถถ้ารถลูกค้าเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวให้ได้รับชมกัน นะครับ เอาละ คร่าวๆก็อยู่ประมาณนี้ครับในเรื่องของ กระบะตอนเดียว นะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดเนี่ยอยากจะไปติดตั้งพวกตู้เย็นก็อาจจะสั่งเป็นรุ่นที่เป็น เฟรมแชสซีก็ได้ก็คือรุ่นที่ไม่มีกระบะท้ายมาจากโรงงาน ก็สั่งได้ครับราคาก็จะถูกลงครับจาก คันนี้ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ถ้าเป็นรุ่นแชสซีไม่มีกระบะท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทราคาก็จะ save งบ ไปประมาณ สี่หมื่น บาท นะครับ เอาละ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว หลังจากนี้ผมก็จะทำการสั่งติดตั้งอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของสั่งหลังคาให้กับคุณลูกค้าเดี๋ยวเรารอรับชมกันครับว่า หลังจากที่ผมสั่ง ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วจะออกมาเป็นอย่างไรแล้วก็ติดตั้งหลังคาให้ลูกค้าแล้วเป็นอย่างไรผมก็จะขอจบในเรื่องของการรีวิวรถ Standard จากโรงงานเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปรอชม เมื่อรถติดตั้งอุปกรณ์แล้วและติดตั้ง หลังคาทึบเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยครับสำหรับการนำรถของคุณลูกค้านะครับไปติดตั้งหลังคาตู้ทึบนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ รถ ที่จะนำไปใช้งานหาเงินดำเนินธุรกิจนะครับตัวกระบะตอนเดียวพร้อมกับติดหลังคาตู้ทึบแบบนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับเบอร์โทรเซลล์ตุ๊กนะครับศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ หก สี่หรือ ไลน์ ไอ ดี ที ดับเบิลยู โอ เค แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ยังไงวันนี้เซลล์ตุ๊กต้องขอตัวนำรถไปส่งที่ร้านคุณลูกค้าก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณและสวัสดีครับ